สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast EP ที่ 110 วันนี้ Day 5 ครับ หนังโป๊ทำลายความเป็นชายของคุณลงได้ยังไง วันนี้ผมมีคำตอบครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Day 5 นะครับ ของ No Fap Challenge Podcast นะครับนะใครเดินทางมาถึงวันนี้แล้วนะครับ ยินดีด้วยนะครับ คุณผ่านหนึ่งในช่วงที่ยากที่สุดของการเริ่มต้นเลิกติดหนังโป๊มาได้แล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้ แล้วผมก็อยากจะบอกว่า ผมโคตรศรัทธาเลยนะครับ ในสิ่งที่คุณทำอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากให้คุณเรียกว่า เซฟความภูมิใจนี้เอาไว้ให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็บอกตัวเองว่า เออ กูทำได้เว้ย และกูจะทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ สำคัญมากนะ การบอกตัวเองแบบนี้นะครับ เพราะว่า ถ้า คือมันไม่ใช่ มันไม่มี มันเขาเรียกอะไร มันไม่มีคนมาชมคุณทุกวันอะ โอเคปะ คือ No Fap Challenge Podcast ก็ไม่ได้มานั่งชมคุณแบบนี้ทุกวันนะ มันก็มีเรื่องอื่นต้องคุยกันอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คุณจะต้องชื่นชมตัวเองเนาะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ โอเค หนึ่งในคำถามที่เรียกว่าหลังไมค์แล้วกันเนาะ ผม คืออย่างงี้ ตั้งแต่ผมเริ่มทำ TikTok นะครับ เผื่อใครไม่รู้นะ ผมทำ TikTok ของ No Fap Challenge Podcast อยู่นะครับ ชื่อช่องว่า Man Talks Podcast หรือเปล่า ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เราไปกดดูในโปรไฟล์ก็ได้นะ ดูในลิงก์ที่โปรไฟล์ของ YouTube ก็ได้นะ ก็คือจะมีลิงก์ไปที่ Linktree ของทุกๆนะ ทุกๆแพลตฟอร์มที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็มี Facebook นะฮะ มี YouTube นะ มี TikTok นะฮะ แล้วก็มี IG เนี่ยกำลังหัดทำอยู่เนาะ ใช้ IG ไม่เป็นนะ เป็นนักการตลาดนะ ผมเป็นนักการตลาดนะ แต่ผมใช้ IG ไม่เป็น <laughs> อะไรวะเนี่ย คืออย่างนี้ครับ มาต่อเรื่องของเราเนาะ คือหลังบ้านเนี่ย หนึ่งในคำถามที่มีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะที่สุดเลยนะครับ ก็คือ การที่เราติดหนังโป๊เนี่ย มันจะทำให้ มัสคูลีน ความเป็นผู้ชายนะ ความเข้มแข็งของเรา จิตใจเราอ่อนแอลงไหม อะไรทำนองเนี้ย คือผมรวมๆนะ คำถามทำนองนี้รวมๆมาในประโยคเดียวก็คือ การดูหนังโป๊ การติดหนังโป๊เนี่ย จะทำให้ มัสคูลีน นะ พลังงานของความเป็นลูกผู้ชายของเรา ตกไหมนะ ตอบง่ายๆเลยครับ ตกแน่นอนนะ ตก 100% นะครับ ถามว่าทำไม มาเริ่มนี้ก่อน คือในการที่เราเนาะ เขาเรียกอะไร สัญชาตญาณของผู้ชายเรา หนึ่งในสัญชาตญาณของผู้ชายโดยตรงเลยนะ คือไม่มีการเสแสร้ง นี่คือหนึ่งในสัญชาตญาณ ที่ ที่ฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกของผู้ชายของเรานะคือไม่มีการเสแสร้งซ้ายคือซ้ายขวาคือขวา ถ้าสังเกตนะฮะเวลาผู้หญิงผู้ชายทะเลาะกันเนี่ยผู้ชายจะถามว่าอะไรรู้ไหมเป็นอะไร สมมติพอรู้แล้วเป็นอะไรให้ทำยังไงจะง้อยังไง ถูกปะนี่คือคำพูดของผู้ชายแต่คำพูดของผู้หญิงคือ มึงไม่เข้าใจกูเลยทำไมมึงไม่เห็นใจกูบ้างทำไมมึงไม่เข้าใจกูเลยไม่รู้หรอว่ากูงอนอยู่ทำไมมึงไม่ง้อทั้งที่ผู้ชายอย่างเราก็พยายามง้ออยู่ ซึ่งวิธีการทำงานของสมองต่างกันผมไม่ได้บอกว่าใครถูกใครผิดนะแค่วิธีการทำงานของสมองต่างกันเฉยๆผู้ชายเมื่อเกิดเขาเรียกนะเกิด factor A ต้องเกิดผล B ตามมานี่คือสมองผู้ชาย แต่สมองผู้หญิงคือเกิด factor A ไม่จำเป็นต้องเกิด B ก็ได้ A อาจจะไป C ก่อนก็ได้แล้วค่อยมา B ก็ได้หรือจะไป C D F แล้วค่อยกลับมา B ก็ได้ สิ่งที่ผมบอกไปสิ่งที่การกระทำเขาเรียกอะไรนะการสื่อสารกับสิ่งที่ อยู่ภายในต้องตรงกัน A ไป B ไง เขาเรียกว่าอะไรคือมันผมว่าคุณเห็นภาพโอเคปะ A ไป B อ่ะ A ไป B อ่ะเข้าใจปะข้างในเป็นยังไงเหตุเกิดอะไร factor เป็นยังไงผลลัพธ์ต้องเป็นอย่างนั้น เข้าใจปะนี่คือหนึ่งในการทำงานของจิตใต้สำนึกผู้ชาย ทีนี้หนังโป๊มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ คือคุณต้องเข้าใจคำนี้ก่อนนะภาษาอังกฤษเรียกคำนี้ว่า integrity นะครับ integrity เนี่ยคือถ้าเกิดไปแปลใน Google เนาะเขาจะบอกว่าความซื่อสัตย์เนาะแต่ว่าไม่ใช่นะ คือสำหรับผมนะไม่ใช่นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า honestly เนี่ยก็แปลว่าความซื่อสัตย์เหมือนกันคือความซื่อสัตย์เนี่ย ภาษาอังกฤษมันมีหลายคำมากเนาะซึ่งแต่ละคำเนี่ย layer ก็ไม่เหมือนกันแต่ภาษาไทยความซื่อสัตย์คือความซื่อสัตย์ get ปะเพราะฉะนั้นผมเลยชอบใช้ภาษาอังกฤษมากกว่าเนาะ integrity เนี่ยไม่ใช่ความซื่อสัตย์ครับถ้าให้ผมแปลจริงๆนะ ผมอยากจะแปลว่าความเป็นเนื้อแท้นะไม่ใช่บางโตนะ <laughs> ความเป็นเนื้อแท้หมายความว่ายังไง หมายความว่า ภายในกับภายนอกสอดรับกันไม่ขัดแย้งกันนี่คือ integrity สิ่งที่คุณแสดงออกมาสู่โลกภายนอกกับตัวตนที่คุณเป็นจริงๆภายในอะต้องตรงกันนี่คือ integrity โอเคไหมเช่นคุณเป็นคนที่ชอบเพลงร็อกมากแต่คุณเขาเรียกอะไรชอบเพลงร็อกแบบร็อกแบบเมทัลเลยอ่ะคุณจะชอบเมทัลเนาะชอบวากชอบเมทัลชอบแบบโอ้โหกระแทกกระทัน แต่เพื่อนในกลุ่มคุณอ่ะแม่งชอบ ป๊อปหมดเลยชอบป๊อปแบบป๊อปสากลหมดเลยอ่ะ คุณก็แบบพยายาม enjoy กับป๊อปสากล ทั้งที่ภายในคุณแม่งเกลียดป๊อปสากลมากกูชอบเมทัลกูอยากจะแบบแหกปากกูอยากจะโยกหัวแต่แบบเพื่อนคุณก็โยกสบายๆแล้วเพลงป๊อปสากลหรือว่าดิ้นสนุกสนานอะไรเงี้ย คือเนี่ยไม่ integrity integrity คือคุณก็ชัดเจนไปเลยว่าเฮ้ยกูชอบเพลงร็อก กูไปฟังเพลงป๊อปกับพวกมึงได้บ้างนะแต่ว่ากูอยากจะอยู่ในชีวิตของกูแล้วก็อยู่กับศาสดาของกูแล้วก็ ทั้งวันอะไรเงี้ยก็ได้ก็นี่คือ integrity โอเคไหมทีนี้หนังโป๊มันทำอะไรสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ การดูหนังโป๊เนี่ยมันให้ feel ที่โคตรไม่ integrity เลยเพราะอะไรฮะ คุณต้องแอบทำคุณต้องทำในที่ลับๆคุณไม่สามารถ คือคุณไปดูหนังมาคุณยังเอาหนังมาเล่าให้เพื่อนฟังได้ในที่สาธารณะถูกป่ะแต่ถ้าคุณไปดูหนังโป๊มาคุณสามารถได้ป่ะเฮ้ยมึง สมมติคุณเดินเข้ามาในร้านอาหารเฮ้ยมึงเมื่อวานกูดู คนนี้มาเฮ้ยโคตรเจ๋งเลยคลิปหลุดคลิปหลุดคลิปหลุดแล้วก็เปิดคลิปหลุดเพื่อนคุณดู ในร้านอาหาร ทำได้ปะทำไม่ได้บ้าไปแล้วนะครับน้อยคนมากที่จะแสดงออกว่าตัวเองติดหนังโป๊น้อยคนมากที่จะกล้าพูดกล้ายอมรับว่าตัวเองติดหนังโป๊ วันนี้นะครับมีเพื่อนๆเราคนหนึ่งนะครับหลังไมค์มาคุยกับผมว่าเขาหยุดดูหนังโป๊ได้21วันแล้วนะผมขอแสดงความยินดีด้วยนะถ้าคุณฟังอยู่ แล้วเขาก็บอกผมว่าเขารู้สึกแฮปปี้กับตัวเองมากเขาบอกว่า ไม่เคยรู้สึกดีขนาดนี้มานานแล้วเขาอยู่ในวังวนของการติดหนังโป๊มา5ปีแล้วความสุขในชีวิตไม่มีเลยเว้ย เขาบอกว่าเขาดีใจมากที่ได้มาเจอช่องผมผมก็ดีใจมากที่ได้เจอเขานะครับ แล้วเขาก็บอกผมว่ามันเป็นปัญหาที่เขาแก้เองไม่ได้แล้วบอกแฟนไม่ได้ด้วย ซึ่งเนี่ยคุณเห็นสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อไหม เนี่ยคือความไม่ integrity นี่คือความไม่เป็นเนื้อแท้ไม่เป็นตัวตน คือมันคือตัวตนที่เราไม่สามารถยอมรับได้เราไม่สามารถพูดว่าเราชอบดูหนังโป๊เราติดหนังโป๊ได้อย่างเปิดเผย คือใจคุณน่ะมันก็รู้อยู่แก่ใจอะว่าหนังโป๊เป็นสิ่งที่ ไม่ work ต่อสุขภาพและต่อสังคมต่อตัวคุณต่อชีวิตคุณน่ะ คือพฤติกรรมคุณน่ะมันก็แสดงออกอยู่แล้วหนังโป๊ไม่ work แต่พออยู่ในพื้นที่ปิดอยู่คนเดียวอยู่กับตัวเองคุณกลับให้ความสำคัญกับหนังโป๊สุดๆนี่เลยทำให้ภายนอกกับภายในสิ่งที่คุณเป็นกับสิ่งที่คุณแสดงออกแม่งแตกต่างกันและนี่แหละทำให้ความ integrity ที่มันควรจะเป็นหนึ่งในเสาหลักของความเป็นชายมันหายไป มันทำให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองน้อยลงพอ หนึ่งในเสาหลักของความ masculine energy หายไปอ่ะมันจะทำให้ความเป็นชายน้อยลงทันทีน้อยลงในทุกๆรูปแบบทั้ง ภายในภายนอกนะครับทั้งจิตใจทั้งร่างกายรวมถึงฮอร์โมนภายในด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้ มันจะค่อยๆนะทำลายความภาคภูมิใจในตัวเองของคุณลงทีละน้อยทีละน้อย เมื่อความภาคภูมิใจในตัวเองของคุณน้อยลงพลังงานในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตก็จะน้อยลง เพราะมนุษย์เราอ่ะคือจิตใจของมนุษย์เราอ่ะมันกินความภูมิใจเป็นอาหารยิ่งเรามีความภาคภูมิใจในตัวเองเรื่องไหนมากขึ้น คนเราอ่ะก็มีแนวโน้มที่จะทำสิ่งนั้นได้ดีขึ้นเช่น คุณเริ่มต้นเป็นเซลแมนนะคุณเคาะประตู100บ้านขายไม่ได้เลยนะแล้วอยู่ๆบ้านที่101อ่ะขายได้ขายง่ายลูกค้ายินดีซื้อลูกค้าจ่ายง่ายไม่มีข้อโต้แย้งคุณจะเริ่มรู้สึก happy นะแล้วมันจะทำให้บ้าน2บ้าน3บ้าน4อ่ะขายง่ายขึ้นเรื่อยๆ อันเนี้ยคือเป็นโค้ดจิตวิทยาเลยที่คุณต้องรู้ว่า เฮ้ยบางทีความภาคภูมิใจในตัวเองสำคัญมาก แต่หนังโป๊มันทำลายตรงนี้ไปครับมันทำให้มันเกิดความขัดแย้งในจิตใจของคุณว่าตกลงแล้ว หนังโป๊มันดีหรือไม่ดีความสุขที่เกิดขึ้นจากหนังโป๊เป็นความสุขที่อวดได้ไหมเป็นความสุขที่ควรจะภาคภูมิใจดีไหมเป็นความสุขที่ ควรจะฉลองดีไหมอ่ะเข้าใจที่ผมพูดไหมเพราะ หนังโป๊มันให้ความสุขนะครับมันให้ความสุขมากๆเพราะอะไรครับเพราะมันหลั่งสารโดพามีนในสมองไง พอสมองหลั่งสารโดพามีนนั่นแปลว่าสมองรู้สึกมีความสุขครับ และหนังโป๊แม่งให้ความสุขอย่างแบบนั้นอ่ะโคตรของโคตรเยอะ คือหนึ่งในกิจกรรมที่ให้โดพามีนเยอะคือการมีเซ็กส์ แต่หนังโป๊แม่งให้โดพามีนเยอะกว่าการมีเซ็กส์เข้าใจปะ หนึ่งในกิจกรรมที่ให้โดพามีนเยอะคือออกกำลังกายแต่หนังโป๊แม่งให้มากกว่านั้นตั้งหลายเท่าอ่ะเพราะฉะนั้นสมองมันตีความไปว่าหนังโป๊ให้ความสุขโคตรๆแต่แม่งความสุขเนี้ยคุณไม่สามารถภูมิใจได้อย่างเปิดเผยคุณไม่สามารถยินดีกับตัวเองได้อย่างสาธารณะสง่าผ่าเผย คุณไม่สามารถองอาจกับความสุขตรงนี้ได้ทั้งที่ความเป็นผู้ชายของเราอ่ะควรจะต้องภูมิใจกับชัยชนะที่นำมาซึ่งความสุข คุณลองคิดดูดิคุณสัมภาษณ์งานแล้วคุณประสบความสำเร็จคุณภูมิใจไหมภูมิใจคุณมีความสุขไหมมีความสุข แต่หนังโป๊มันให้ความสุขมากกว่านั้นอีกนะแต่ทำไมคุณไม่สามารถภูมิใจในตัวเองได้ทำไมคุณไม่สามารถโทรไปบอกแม่ได้ว่าแม่เมื่อคืนนี้ ลูกดูหนังโป๊3เรื่องติดกันแล้วลูกก็ดูหนังโป๊3ชั่วโมงติดลูกภูมิใจในตัวเองทำไมคุณไม่สามารถโทรไปได้ เพราะคุณรู้อยู่แก่ใจว่ามันทำไม่ได้ มันไม่ใช่ความสุขจริงๆเขาเรียกอะไรจิตสำนึกอะความคิดคุณอะสมองคุณรู้อยู่แก่ใจเว้ยแต่พฤติกรรมที่ถูกชักโยงโดยจิตใต้สำนึกโดยนิสัยโดย ระบบประสาท automation ของคุณอะระบบประสาท automatic ของคุณอะ มันพาคุณไปดูหนังโป๊แบบอัตโนมัติเพราะ คุณ train สมองตัวเองให้ติดหนังโป๊มาหลายปี นี่คือเหตุผลครับว่าทำไมหนังโป๊ถึงเป็นอะไรที่ ส่วนตัวผมนะมองว่าน่ารังเกียจ และไม่ควรไปยุ่งกับมันตั้งแต่แรกแต่ถ้ายุ่งกับมันแล้วก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยดีท็อกซ์มันก็ยังดีนะผมอยากให้เริ่มต้นด้วยการดีท็อกซ์ก็ยังดีหรือถ้าเกิดให้ดีเลยก็เลิกถาวรไปเลยนะครับซึ่ง อย่างที่ผมเคยบอกไปนะว่าเป้าหมายในการเลิกติดหนังโป๊อ่ะคือหยุดดูให้ได้อย่างน้อย66วัน66วันเป็นเวลาที่มีการวิจัยมาแล้วว่า สมองเราจะเปลี่ยนรูปแบบการทำงานได้จริงใน 66 วัน หมายความว่าถ้าคุณเปลี่ยนนิสัยใหม่ ถ้าคุณหยุดใช้หนังโป๊ 66 วันต่อเนื่องอะ สมองที่มันเคยชินกับหนังโป๊มันจะดีขึ้นแทบจะ 100% เพราะฉะนั้นเลยอยากชวนสุดๆเลย ที่จะมาเลิกติดหนังโป๊ด้วยกันให้ครบอย่างน้อย 66 วันนะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังเนาะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรข้อมูลเยอะไปไหมเนาะ ชอบไหม คือฝากคอมเมนต์บอกหน่อยครับว่า สไตล์เนี้ยสไตล์แบบเอาความรู้มาพูดคุยกันมา sharing กันแบบเนี้ยชอบไหมนะครับ คือความรู้ผสมกับปรัชญานิดๆแบบเนี้ยชอบไหม ถ้าชอบก็จะได้เอามาคุยกันอีกบ่อยๆนะครับ คือผมชอบศึกษาเรื่องพวกนี้มากนะครับ แล้วก็ ใครเนาะที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยติดหนังโป๊หนักมากแล้วนะครับ แล้วรู้สึกว่าอยากได้ตัวช่วยนะครับ ตอนนี้เนาะผมกำลังเปิด Pre-Order นะครับ No Fap Challenge Planner รุ่น Prototype 1 Prototype 1 เนี่ยมีจำนวน 21 วันเนาะให้คุณเอาไปใช้ นี่เป็น Planner ที่ผมออกแบบมาโดยใช้หลักจิตวิทยาที่ผมไปเรียนรู้มาจากต่างประเทศเนี่ย ในการออกแบบกิจกรรมที่คุณต้องทำในทุกๆวันเนี่ยเพื่อให้คุณเลิกติดหนังโป๊ได้ง่ายขึ้นนะใช้คำว่าง่ายขึ้นนะไม่ได้หมายความว่ามันจะง่ายเลยนะ คุณก็ต้องต่อสู้ตัวเองเหมือนเดิมแต่มันจะง่ายขึ้นนะครับ ก็ตัวเขาเรียกอะไรนะตัวจริงเนี่ยตัว planner ตัวจริงเนี่ยยังไม่เสร็จแต่นี่เป็นตัว prototype ที่ทำออกมาเพื่อเก็บ feedback นะครับสำหรับใครที่ต้องการคุณสามารถ pre-order ได้แล้วนะครับ โดยราคาเนี่ยจะอยู่ที่199 บาทส่งฟรีนะครับถ้าเกิดว่าคุณสั่งซื้อ pre-order ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงสิ้นเดือนนี้นะสิ้นเดือนมิถุนายนเนาะ จากราคาปกตินะ199 บาทจะเหลือแค่129 บาทส่งฟรีที่สำคัญนะครับภายในต้นเดือนนะคุณจะได้ลิงก์เชิญเข้ากลุ่ม LINE Open Chat No Fap Challenge Community ที่เราจะมาคุยกันนะอยู่ด้วยกันเป็นสังคมที่ผมจะชวนคุณเลิกติดหนังโป๊และผมจะโฟกัสไปที่ community นั้นเป็นหลักนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อให้คนที่ติดตามผมได้ผลลัพธ์จริงๆนะครับแต่สำหรับผมเลยนะของฟรีไม่มีในโลก การที่คุณต้องจ่ายเงิน129 บาทหรือว่า199 บาทมันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตผมร่ำรวยขึ้น แต่มันเป็นการให้คุณได้บอกตัวเองว่าสิ่งที่คุณจ่าย ก็คือ planner รวมถึง community เนี่ย มันมีคุณค่ามากพอที่คุณจะยอมจ่ายเพื่อแลกสิ่งนี้แลก planner แลก community ดีๆเพื่อที่เราจะได้มาลุยกันต่อไปนะครับสำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าตัวเองติดหนังโป๊และรู้สึกว่าอยากจะเลิกติดหนังโป๊นะครับหรืออย่างน้อยที่สุดอยากจะดีท็อกซ์หนังโป๊นะ3วัน7วัน15วันหรือ1เดือนนะได้หมดเลยนะกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับอ๋อลืมบอกไปนะครับคนที่สนใจสั่งอีบุ๊กสั่งตัว planner นะ ทักมาหาผมในแฟนเพจนะครับลิงก์แฟนเพจอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ของ Facebook นะครับหรือว่าอยู่ใน description box นะครับ ทักมาหาผมในแฟนเพจแล้วพิมพ์ว่าสนใจ V1 เพราะนี่คือ prototype 1นะ สนใจ V1 นะครับแล้วก็เดี๋ยวชำระเงินเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเรามาลุยกันต่อนะครับก็สำหรับใครเนาะที่อยากจะลุยโปรเจกต์เลิกติดหนังโป๊นะก็อย่าลืมติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลุยไปพร้อมๆกัน สำหรับวันนี้มีแค่นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ